โอ้โอ้เออเออเออ
ดูแลโรงเรียนโนนน้อยแผ่นดินทอง แล้วก็ดูแลลูกๆ ไม่มีเนาะเพราะว่าสอบถามแล้วจะไปศึกษาต่อทุกคนค่ะก็ได้ออกไปไหนค่ะจะอยู่ในชุมชนนี้แหละค่ะ
ขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วก็คณะของเรานะคะ เปิดในสายอาชีพก็คือเรียนปฏิบัติ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะเขาก็จะทั้งหมด 6 ประเภทรายวิชานะคะจะรวมทั้งหมด 15 แผนกวิชารายแผนกวิชาอยู่ที่หนึ่งก็คืออุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งจะมีสอนแล้วก็ไปฝึกงานที่ไหน มหกรรมในวันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับการ แล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนด้วยนะคะเสริมสวยก็เช่นกัน
ชาลีนะครับเมื่อกี้ก็มีชื่อ ก็เลยกลายเป็นเรียน2 ปีครึ่ง
ค่ะของทั้งภาครัฐแล้วก็ที่
เรียนเกี่ยวกับภาษีอากรการเงินค่ะ แล้วก็มีเรียนจีก็ไม่ได้ยากนะคะ เราต้องเจ้าหน้าที่ธนาคาร ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ
พิชาพรค่ะ ชื่อครูเพลงนะคะ มาจากแผนกวิชาอาหารและโภชนา แผนกอาหาร แล้วก็สามารถที่อะไรสวนดุสิตค่ะ แล้วก็มี
จะมีรายได้ระหว่างฝึกงานด้วยชุดแผนกอาหารสวยมากเลยนะครับ เรารวมไปให้ พวกเราหมด ถูกไหมครับรถแห่มันเยอะกว่านั้น ตั้งแต่สมัยครูอยู่ปวช จริงๆจริงๆก็พอมีหนูโรงเรียนพวกหนูมีวงดนตรีที่มันไม่มั่นคงเสริมอีกก็ได้พาพี่นักเรียนมาทำได้หมดเลยนะครับ แล้วมัน ที่เปิดการจัดการเรียนการสอน
แต่ลาออก
แรงบันดาลใจ
ธุรกิจค่ะ
ธุรกิจด้านไหนครับด้านมืดด้านสีเทา ไม่ใช่ไหม
หนูชอบอะค่ะ
โอเคชอบด้านนี้
มิจฉาชีพ
ก็จะให้เขาขึ้นแสดงนะครับ
เอามันเป็นการ
คนที่ไหนเทคนิค
ที่ไหน
ครูเหมือนคุณครูเพลงแล้วก็
เทอมแรกนะคะเทอมแรกที่เราต้อง
แหละนะไปเรียน
เอาพื้นที่ใกล้ๆกันไหม เปิดสอนแผนกวิชาอะไรบ้างมานี่ ไม่ถึง
แค่เหรอฮึ เป๊ะเป๊ะเลย
像人了。
ของที่ระลึกนะคะสำหรับที่
ถือครับ ถือโอ้ยไปของน้ำเวลา
โอ้มาขานเอา
ร่วมนะครับ รหัส01